วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเจ้า TextV สอง นะครับเป็น ความสามารถใหม่นะครับที่สามารถที่จะใช้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นด้วย แล้วก็สามารถที่จะแท็กไปหา User คนอื่น และแม้กระทั่งนะครับเป็นแบบ Mention Tag All ในกลุ่มนะครับเพื่อให้เรียกสมาชิกทุกคนได้มาอ่านข้อความจากการที่เจ้า LINE OA ตัวนี้นะครับแท็กไปหาคน เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับการหาวิธีการหา Group ID หายังไงนะครับ แล้วเราจะเอา User ID เนี่ยมาทำเป็นการแท็กเข้าไปหาบุคคลนั้นยังไง แล้วเราก็จะได้ข้อความตามที่เราอยากจะพิมพ์อยู่ในนั้นเลย ส่วนวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนี่ยเราก็ต้องมี LINE Chatbot แน่นอนนะครับ เตรียมเราเตรียมตัว LINE Chatbot ของเราเอาไว้นะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ เพราะว่าเราต้องการ Group ID แต่เราไม่รู้ว่าเราจะหายังไงนะ เราก็จะใช้ตัวนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า webhook site เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์นี่แหละเอาไว้ให้ พอเพื่อนเข้ามาที่ลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บคลิกเข้ามาเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เขียนว่า ตัวที่เป็น ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะ unique ยู อาร์ แอล เนี่ยก็คือว่า เราจะเอาเส้นเนี้ย คือเส้นของ webhook เรา copy อย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้แหละ เสร็จแล้วนะครับ เรากลับเข้าไปที่ LINE OA ของเราเลื่อนลงมานะ เข้ามาที่แท็บที่สองเนี่ยที่เขียนว่า Messaging เอ พี ไอ เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ที่ webhook สำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่นะมันก็จะไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าคนเคยใส่แล้ว เราก็สามารถกด edit อ่าแล้วเราก็ไปวางทับของเราไปเลย พอวางทับเสร็จปุ๊บกดอัปเดต ตอนนี้ตอนที่เราใช้เนี่ยเราอาจจะเห็นว่า webhook ยังไม่ได้เปิด เราก็ทำการเปิด webhook ก่อนเลย แค่นี้เลยครับ เสร็จแล้วนะ สิ่งที่เราทำมีแค่นี้เลย คราวนี้เราจะมารู้ยังไงนะครับว่า Group ID ของเรามันมีแบบไหนบ้าง ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมแน่ ๆ เลยก็คือตัวกลุ่มของตัวกลุ่มที่เราสร้างกลุ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดกลุ่มนะครับ ตรงนี้คือกลุ่มนะครับที่ผมสร้างขึ้นมาในกลุ่มเนี่ยผมมี สาม คน ซึ่งมี iton five วี สอง หนึ่ง แล้วก็มี LINE OA หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวผมอีกหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมพิมพ์เข้าไปนะ เป็นแบบให้ อย่างนี้เลย เว้นวรรคด้วยอ่ะผมส่งเข้าไปก่อน ปุ๊บเข้าไปแล้วนะครับพอเราส่งเข้าไปเนี่ย อีเวนต์ของการกระทำนะครับ ก็คือผู้ใช้งานเนี่ยถูกส่งเข้าไป ดังนั้นการที่ อีเวนต์ของ LINE ส่งเข้ามาที่เส้น webhook นี้ มันก็จะเห็นการกระทำขึ้นมาครับอ่ะนี่แหละเห็นนะครับ ถ้าเราดูจากหน้าจอนี้นะ เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราได้รับมาจากฝั่ง LINE เนี่ยส่งเข้ามาที่ webhook เรามีอะไรบ้างนี่คือ detail ทั้งหมดเลย แต่สิ่งที่เราอยากจะได้นะครับก็คือ Group ID นั่นเอง นี่ Group ID นะครับ เราจะอยู่ด้านนี้เขียนว่า Group ID เราก็จำเลขนี้ไว้เลยปั๊บเลขนี้นะ สิ่งที่เราอยากได้ เราก็ Copy มันออกมาไว้ก่อนเลย สิ่งที่เราอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอมาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ Group ID ที่ผมอยากได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมอยากจะส่งหา เจ้าตัว iton5 วี สอง เนี่ยนะครับอยากจะส่งหาแท็กใช้บอทเนี่ยแท็กเจ้าคนนี้นะอ่ะไอคนนี้ก็จะต้องทักเข้ามานะ สมมติว่าเขาทักอะไรบางอย่างเข้ามาเขาส่งอาจจะส่งสติกเกอร์เข้ามาก็ได้ นี่ปึ้งส่งสติกเกอร์เข้ามาไอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องให้เขาสิ ต้องให้ตัวเขาส่งไม่ใช่ตัวผมส่งอ่ะตัวเขาส่งนะครับ ปึ้งอ่ะตัวเขาส่งสติกเกอร์เข้ามาแล้วนี่ พอส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นการกระทำนะครับว่ามีอีเวนต์อะไรเข้ามาบ้างอ่ะอีเวนต์ล่าสุดเมื่อกี้ก็คืออยู่ด้านบนสุด ตรงนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เขาส่งอีเวนต์เข้ามา เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยปึ๊บอ่ะทุกคนอยู่ภายใต้ Group ID เดียวกันแน่นอนแต่ User ID คือการระบุบุคคลนั้นนะครับเราก็ Copy User ID อันนี้ ทิ้งเอาไว้ก่อนอ่าผมขอเก็บ User ID ของผู้ใช้งานคนนี้เอาไว้ก่อนนะ ผมขอวางแบบนี้ไว้ก่อนแล้วกันคราวนี้เราอยากจะส่งนะครับเราอยากจะส่ง ตัวแท็กเข้าไป เราจะเล่นยังไงก่อนที่เราจะส่งแท็กเข้าไปนะครับเราก็ไปทำการ push message ส่วนการ push message ได้เราจะต้องไปที่ Postman ของเรา ผมจะเตรียม Postman ตรงนี้เอาไว้นะครับส่วนถ้าใครยังไม่เคยรู้ว่าวิธีการทำ Postman ทำยังไงนะย้อนกลับไปดูวิดีโอเกี่ยวกับ push message ของผมได้เลยนะครับก็จะมีการวาง push message และนี่คือเส้น เอ พี ไอ push message ส่วน message ที่จะได้ เอามายังไงนะครับตรงนี้ to to เนี่ยความหมายก็คือว่าเราอ่ะจะใส่ user ID คือใคร อ่ะอันนี้ผมก็รู้แล้วผมอยากจะใส่ user ID ที่เข้าไปนะครับในการส่งรายบุคคลใช่ไหมแต่พอเราไม่ได้ส่งรายบุคคลเนี่ยเราอยากจะส่งกลุ่มดังนั้นตรง to นี้ต้องเป็นกลุ่มนะครับ เราก็ไปเอากลุ่มมาที่เราเคยแอบเก็บไว้ เรารู้แล้วว่าจากเส้น webhook ที่ได้มานี่คือ Group ID ขึ้นต้นด้วยตัว C นะครับ เราก็วางไปเลยนี่วางเข้าไปที่ตรงนี้ เราก็จะได้ Group ID แล้ว คราวนี้นะครับตัว message text วี สอง เนี่ยมันเอามายังไงเดี๋ยวผมพาไปดูคู่มือแต่ตอนนี้ผมจะใส่ให้ดูก่อน ตรงนี้คือข้อความนะครับเป็น text บอก type ว่า วี สอง ซึ่งข้อความเนี่ยมันก็จะมีเขียนบอกว่าเราแล้วเราจะเขียนว่าเขียนว่าอะไรแต่สังเกตจุดหนึ่งนะครับในแต่ละ แต่ละตัวปีกกาเนี่ยมันมีตัวสอดคล้องมาจากตรงไหนนะครับก็คือมาจากที่เป็น substitution เนี่ยนะครับตัวนี้ ภายใต้ของมันเนี่ยมีการสร้าง มีการสร้างค่า user ที่หนึ่งโดยเราจะ mention เข้าไปหา user ซึ่ง user นี้คือ user ID นะครับผมก็จะเอา user ID เนี้ยที่อยากจะให้บอทมันไปแท็กผู้ชายคนนั้นนะครับก็คือต้นไฟ วี สอง เนี่ยแหละเราก็ไปเอา user ID ของคนนั้นเข้ามา ปุ๊บ แล้วเราก็เอาไปวาง นี่แน่เราก็จะรู้ว่าเดี๋ยวตอนเรายิงเข้าไปนะครับก็จะบอกว่าทุกคนอ่าตรงนี้คือ everyone เนี่ยเป็นการที่เราจะทำเป็นการแท็ก all นะครับท้ายมันเลยบอกว่า all ก็คือทุกคนในกลุ่มจะถูกเรียกนะครับแล้วก็จะบอกว่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ย อ่าเขาเป็นแอดมินกลุ่มนี้นะ เราเตรียมตัว push message ไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้คือข้อความที่เดี๋ยวบอทจะแท็กเข้ามานะครับ ตัวนี้เนี่ยมี user ก็คือมีผมแล้วก็มีเวอร์ชันสอง วี สอง ขึ้นมา คราวนี้ถ้าผมกด send ปุ๊บเนี่ย ตัวบอทนะครับ มันจะถูกส่งเข้ามาที่นี่เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตย่อหน้าต่างนิดนึงก่อน เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน ตรงนี้นะ เดี๋ยวถ้าผมกด send นะครับ มันก็จะมีการ push ออกมา กดส่งไปเลย ปึ้งขึ้นไปนะครับ อ่ะข้อความก็จะมาแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่มีการแท็กอนะครับ แล้วก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นแอดมินตรงนี้คือตัวบอทนะครับเนี่ย ยู เอ ที by ต้นไฟนี่คือตัวบอทนะครับ เป็นการส่งและแท็กเข้ามาอยู่ในรายชื่อนะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ Text วี สอง นะให้บอทเนี่ยแท็กอมาโดยการ push message หลักการตรงนี้เราก็จะได้ทั้ง user ไอ ดี นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น Group Id ด้วยจากการใช้เทคนิคตรงนี้เลย ส่วนตัวข้อมูลนะครับ Text วี สอง เอามายังไงนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปให้ดูคู่มือนะครับ เราเข้ามาที่ Document มุมบนนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ Messaging เอ พี ไอ Messaging เอ พี ไอ หนึ่งชั้นนะครับ ขวามือของเราปึ๊บเลื่อนลงมาเลย ขวามือเราดูดูช้าๆไปเรื่อยๆ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงคำว่า Message Object อ่าตรงนี้ถ้าเขียน Message Object เราจะเห็นว่า Text Message วี สอง วงเล็บ วี สอง ตรงนี้ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนมาให้ดูอีกทีปึ๊บ text วี สอง อ่าเลื่อนมาปรึ้งอ่าตรงนี้แหละ นี่ก็คือข้อมูลของเขานะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปปรับแก้ไขในรายละเอียดของข้อความของเราได้เลยนะ ส่วนตัวที่เราจะเขียนคล้ายๆเหมือนกับเราตั้งชื่อเอาไว้ว่าแต่ละชื่อเราจะทำความสามารถอะไรนะครับ เราสามารถที่จะ add user ตรงนี้เข้าไปได้เนี่ยตามเงื่อนไขนี้เราก็ลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมดูแล้วกันนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับ เราเข้าใจในการทำงานของมันแล้วคราวนี้เราก็จะง่ายต่อการที่เราอยากจะไปเล่นกับกลุ่มนะครับ แต่ข้อจำกัดมานิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเราส่งตัว push message เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ถ้าในกลุ่มเนี่ยบังเอิญมีสมาชิกเยอะนะ เราก็จะเสียโควต้าตามสมาชิกที่มีสมมุติว่าเราส่งไปหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ แล้วในกลุ่มเรามีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย คน เราก็เสีย หนึ่งร้อย โควต้านะ อันนี้เราก็บริหารความเสี่ยงของเราดีๆนะครับ ว่าเรามีโควต้าอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะใช้ได้ไม่มากถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจนะครับ ส่วนถ้าคนที่ซื้อแพ็กเกจอยู่แล้วก็สบายไปหน่อย ก็สามารถที่จะส่งได้หลายครั้งในการแจ้งเตือนบางอย่างเข้ากลุ่มนะครับ หรือเราจะ mention อยากจะแท็กอเราก็สามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม บ๊ายบาย